ในบรรดาอาวุธทางอากาศของสหรัฐอเมริกา มีเครื่องบินลำหนึ่งที่โดดเด่นเหนือใครในเรื่องความล่องหน ความแม่นยำและความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดนั่นก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit หรือที่รู้จักกันในชื่อเครื่องบินล่องหน เครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบโดย นอร์ทรอป กรัมแมน และเริ่มบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก่อนจะเข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่ความสามารถของมันก็ยังคงล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆรูปลักษณ์ของ B-2 นั้นลึกลับและโฉบเฉี่ยวมีลักษณะคล้ายปีกค้างคาวสีดำทั้งลำซึ่งช่วยให้มันสามารถหลบหลีกเรดาร์ได้แม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนา เคล็ดลับของความล่องหนนี้อยู่ที่รูปร่างของตัวเครื่องและวัสดุพิเศษที่ใช้สร้างตัวเครื่อง วัสดุคอมโพสิตที่ใช้ในโครงสร้างสามารถดูดซับและกระจายสัญญาณเรดาร์แทนที่จะสะท้อนกลับทำให้ศัตรูไม่สามารถตรวจจับได้ เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์เจ็ตจำนวน สี่ เครื่องรุ่น General Electric เอฟ หนึ่ง หนึ่ง แปด จี อี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ที่ฝังอยู่ภายในโครงปีกเพื่อช่วยลดการปล่อยความร้อนและเสียง เครื่องยนต์เหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อลดลายเส้นอินฟราเรด ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการล่องหน นอกจากนี้ยังมีระบบไอเสียที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อลดความร้อนและหลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยขีปนาวุธติดตามความร้อน ระยะทางการบินของ B-2 นั้นน่าทึ่งมาก มันสามารถบินได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้ามีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถบินได้รอบโลกนี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ B-2 สามารถออกจากฐานทัพในอเมริกาแล้วโจมตีเป้าหมายได้ทุกมุมโลกด้วยความแม่นยำ สิ่งที่ทำให้ B-2 โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธ มันสามารถบรรทุกระเบิดได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัมทั้งระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีและที่สำคัญคือระเบิดนิวเคลียร์ หนึ่งในอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่มันสามารถบรรทุกได้คือ GBU ห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาด สามหมื่น ปอนด์ใช้ในการทำลายเป้าหมายใต้ดินที่ป้องกันอย่างแน่นหนา B-2 มีนักบินเพียง สอง คนคือนักบินและผู้ควบคุมภารกิจภายในห้องนักบินมีระบบควบคุมดิจิทัล ระบบนำทางและระบบสื่อสารที่ทันสมัยที่สุด ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศไม่ดีหรือพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส มันยังสามารถติดต่อกับกองบัญชาการภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถปรับแผนการบินระหว่างภารกิจได้ โครงสร้างของ B-2 ไม่เหมือนเครื่องบินทั่วไป มันไม่มีหางหรือเสถียรภาพแนวตั้ง ใช้รูปทรงปีกล้วนหรือ Flying Wing ซึ่งช่วยลดแรงต้านและลดโอกาสในการถูกเรดาร์จับได้ โครงสร้างแบบนี้ยังช่วยให้บินได้นุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องบินลำนี้บินในความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียง ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้เน้นความเร็วแต่เน้นการล่องหนและความแม่นยำ มันสามารถบินได้ที่ระดับความสูงสูงสุดประมาณ ห้าหมื่น ฟุต ซึ่งสูงพอที่จะหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ได้
B-2 ไม่ได้มีไว้สำหรับการโจมตีเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางยุทธศาสตร์และการยับยั้งนิวเคลียร์ การปรากฏตัวของมันในพื้นที่ใดก็สามารถส่งข้อความชัดเจนถึงศัตรูได้ว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมจะตอบโต้ทันที กองทัพสหรัฐอเมริกามักส่ง B-2 ไปประจำการในฐานทัพพันธมิตรต่างประเทศเพื่อแสดงความพร้อมและความร่วมมือ ในอดีต B-2 ได้เข้าร่วมปฏิบัติการรบในหลายพื้นที่ เช่นโคโซโว อัฟกานิสถาน และลิเบียแม้จะมีจำนวนน้อยมาก เพียง ยี่สิบเอ็ด ลำเท่านั้น แต่ทุกลำก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญยิ่งในการโจมตีเป้าหมายสำคัญที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา การดูแลรักษา B-2 เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องใช้โรงเก็บพิเศษที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เพื่อรักษาโค้ดล่องหนที่เปราะบางให้คงสภาพอยู่เสมอ แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่กองทัพมองว่าคุ้มค่ากับการลงทุน แม้ว่าในอนาคตจะมี บี ยี่สิบเอ็ด Raider มาแทนที่แต่ในปัจจุบัน B-2 ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศที่น่าเกรงขาม ด้วยความสามารถในการบินล่องหนทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำและกลับมาโดยไม่มีใครตรวจจับได้ มันได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการวางกลยุทธ์ระดับโลก B-2 Spirit ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือพลังแห่งเทคโนโลยีความเหนือชั้นและความพร้อมในการป้องกันประเทศ มันคือเงาที่เงียบงันซึ่งสามารถสร้างพลังทำลายล้างมหาศาล และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องจักรทางทหารที่น่ากลัวและน่าทึ่งที่สุดในโลกจนถึงวันนี้